อาล้วครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ what page, what, what page. ที่ผ่านทางมาด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับว e นพีส์วานุคุนิสกู๊ปเนี่ยเราจะมาพูดถึงคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นที่โจทย์จันในช่วงเวลานี้นั่นก็คือชายที่ชื่อว่าคินเอมอนนะครับเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเขาเด่นเกินหน้าเกินตาเพื่อนไปนิดหนึ่งนิดเดียว คือในเหตุการณ์ล่าสุดในมังงะ plus นะครับศึกการประทะกันอย่างเมามันระหว่างไคโดแอนลูกกระจอกปะทะ9ปลอกดาบแดงแอนมิงกระจอกเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเดินเร็วมากนะครับน้องแจ็คน้อยเรานี่คือล้มลงไปนอนปุกลุกพร้อมกับบาดแผลที่ตาซ้ายนะครับสภาพอเนตอนาถบนหน้าเอนดูเล็กๆทําให้ไคโดรู้สึกว่าไม่ได้การละระดับลูกน้องชั้นแนวหน้ายังลงไปนอนล้มกลิ้งเนี่ยฉันต้องเปิดฉากโจมตีพวกมันซะแล้ว ไคโดในร่างมังกรทยานฟ้าเนี่ยนะครับก็เลยใช้ท่าลมหายใจอเวจีที่เคยใช้ในเล่มที่92นะครับที่พี่แกพ่นเป่าปราสาทโอเดงจากระยะไกลให้หายไปในพริบตาราบเป็นหน้ากรองคือเรียกได้ว่าเป็นท่าที่มีพลังทําลายล้างสูงมากนะครับซึ่งระหว่างที่ไคโดเนี่ยพ่นลำแสงไฟใส่พวกก้าวปลอกดาบแดงนะครับจิ้งจอกเพลิงคีเนมอนเราเนี่ยก็พุ่งเข้าใส่ไคโดพร้อมกับใช้เพลงดาบเพลิงจิ้งจอกนะครับเฉือนเพลิง ผ่าท่าลมหายใจเอเวจีของไคโดออกได้อย่างง่ายดายแถมยังเทพอีกด้วยแล้วคมดาบของคินเอมอนนะครับก็ไปบาดปากของไคโดเจื้อนนะครับมีเลือดออกเป็นคล้ายๆกับคุณกินข้าวแล้วเผลอกัดปากไปแล้วพอกินอีกทีเรากินอย่างระมัดระวังก็ยังไปกัดมันซ้ำๆประมาณนั้นแหละแต่น่าจะเบากว่านั้นคือถ้าให้ผมเดานะ ตอนต่อไปเนี่ยไอตรงที่โดนคินเอมอนฟันเนี่ยไคโดมันก็คงไม่เป็นอะไรเลยแหละเพื่อเผือมันไม่เจ็บปากด้วยมันก็คงจะสู้ต่อไปนะครับเพราะถ้าจะเจ็บจริงๆน,นะครับมันก็ควรจะต้องโดนเยอะกว่านี้หน่อยมากกว่าดาบบาดปากแล้วนะฮะแต่ด้วยความที่เป็นตัวละครระดับไคโดนะครับแล้วคินเอมอนเนี่ยในสายตาของแฟนๆวันพีซหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกดูถูกแล้วก็เหยียดคินเอมอนแบบอี๋อะไรแบบนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวโจกมาโดยตลอดนะครับมาเอาฮาซะส่วนใหญ่แต่ว่า พอตอนโชว์ฟอร์มเนี่ยดันเก่งก็เลยอาจจะมีแฟนวันพีซบางส่วนไม่พอใจที่เห็นคีเนมอนเนี่ยฟันใครโดนแล้วมันมีเลือดออกปากปี๊ดหนึ่งคือแบบโมโหครับอารมณ์ประมาณเดินไปบอกคีเนมอนว่าแกไม่มีสิทธิ์มาฟันปาก <c oughs> กับแฟนวันพีซหลายๆส่วนนะครับที่คิดว่าเออเฮ้ยคีเนมอนมันก็เก่งนี่ว่าลืมไปเลยว่าเป็นถึง9ปลอกดาบแดงซาม,มูไรผู้รับใช้โอเด้งที่เก่งด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าแบ่งออกเป็น2ความเห็นและพอดูรวมๆแล้วเนี่ย จะเห็นว่าที่แฟนๆอาจจะไม่พอใจหรือว่าคาใจในตัวคินเอมอนนั้นน่ะก็คือความเก่งเก่งแบบทำไมเก่งจังวะเนื่องจากคินเอมอนนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ข้ามเวลามาจากอดีตนะครับดังนั้นฝีมือของคินเอมอนมันก็ต้องคงที่ต่างกับพวกก้าวปลอกดาบแดงคนที่เขาไม่ได้ข้ามเวลามาด้วยนะครับเขาก็มีเวลาฝึกตั้ง20ปีอย่างคาวามัตสึเดนจิโร่อาจุล่าโดจิแล้วก็อินุอาราชิกับเนโกะมามุชิ ซึ่งไอ้พวกที่มันฝึกมาตั้ง20ปีเนี่ยนะครับต่อให้มันเก่งแบบระเบิดระเบ้อยังไงเนี่ยก็ไม่มีใครกลางขาเพราะว่าเวลามันนานขนาดนั้นนะเนาะแต่ไอ้พวกที่ข้ามเวลามาเนี่ยนะครับมันฝีมือเท่าเดิมจากเมื่อตอนนั้นแต่พอมันเก่งเนี่ยมันก็เลยอาจจะขัดหูขัดตาแฟนวันพีซบางส่วนคือแบบทาไมมาถึงเก่งขนาดนั้นอย่าเมื่อตอนที่คิคุโนโจนะครับทิ่มมือไคโดได้เนี่ยก็เคยโดนคอลห่าไปรอบนึงแล้วว่าแบบมันเป็นไปบ่ได้คิคุฟันไคโดเข้าเฉยเลย พอมาคราวนี้นะครับคินเอมอนนะครับฟันไคโดเข้าก็โดนบ้างดังนั้นผมว่าต่อไปนะครับไลโซแม่งน่าจะต้องโดนสะหน่อยแล้วละ่ะมันจะต้องโชว์ลีลาอะไรเก่งๆใส่ไคโดสะหน่อยจะได้โดนแฟนๆวันพีทถมถุยกันจะได้ครบๆซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมว่าต้องมองใหม่นะก็คือแสดงว่าพวกก้าวบลอกดาบแดงเนี่ยคือมันเก่งกันทุกคนแหละ ดังนั้นแฟนๆวันพีสที่โวยวายหรือว่าไม่พอใจแล้วมีความรู้สึกว่าอีที่ก้าวปลอกดาบแดงฝั่งข้ามเวลามาเนี่ยมันโจมตีใครดดได้อันนี้ผมว่าต้องเปลี่ยนมายเซตใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยมันเก่งได้ไงอ่ะมึงห้ามเก่งดิมึงห้ามมาตลอดมึงจะมาเก่งไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็นเออมันก็ไม่มีกฎข้อบังคับอะไรนี่หว่าว่าไอ้พวกที่ข้ามเวลามาคือมึงต้องกากนะมึงต้องทําหาอะไรไม่ได้เลยสิยืนเฉยๆใต้ต้นมะลุมแถวนั้นไปก็ไม่มีนะครับ คนอ่านพากันทึกทักไปเองคือจริงๆแต่เดิมเนี่ยในฐานะค่ารับใช้โอเด้งคือมันก็เก่งกันทุกคนอยู่แล้วนี่ว่าบทจะเอาจริงเนี่ยมันก็สุดชีวิตจริงๆนะสมกับที่ปฏิญาณตนว่าขอตายที่นี่เลยอะไรอย่างนี้แค่นี้ก็ไม่ต้องไปปวดหัวกับการ์ตูนวันพีซแล้วครับเพราะว่าไคโดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ลูกในไส้คนเขียนการ์ตูนเหมือนฮาโอในเรื่องชาแมนคิงอะไรขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยตัวร้ายมันจะต้องโดนโจมตีได้มั่งแหละครับมันจะต้องเจ็บปวดเป็นหน่อยนิดหนึ่ง คือเนี่ยผมเห็นไคโดมันร้องอ้ามาประมาณตั้งแต่ตอนโดนลุมฟันบนปราสาสรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีร้องอ้าโดนลุมโจมตีสักสองสาอ,อ้าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องให้พระเอกมาเคลียร์อยู่ดีแหละก็คือผมว่ายังไงก้าวปลอกดาบแดงมันก็ชนะไคโดไม่ได้อยู่แล้วอะตามเนื้อเรื่องเนี่ยดังนั้นก็ให้มันโจมตีใส่ไคโดให้ไคโดมันได้เจ็บบ้างหน่อยเถอะดังนั้นผมว่ามันเหมาะสมแล้วนะครับบางคนเนี่ยมันทนเก็บงาความแค้นมา20ปีเนี่ยให้เขาได้ระบายใส่ไคโดกันสักระยะหน่อยนะครับ ซึ่งจากการที่หลายๆคนนะครับมีความกลางขาอยู่กับฝีมือของเก้าปลอกดาบแดงที่ข้ามเวลามาโดยเฉพาะคินเอมอนนะครับบวกกับการที่ผมไปเก็บข้อมูลในเรื่องคนยักษ์โบราณและอ่านพังหาซาร์ยาวมายันวันโุคุนิเนี่ยดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาล้างมนทินให้คินเอมอนกันนะครับกับความเก่งของเขาที่โดนมองข้ามอย่างแรกเลยเนี่ยทุกคนอย่าลืมนะครับว่าคินเอมอนเนี่ยมีความสามารถพิเศษหลายอย่าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือพลังความสามารถพิเศษจากผลพีศาจนะครับซึ่งผมทาคลิปเอาไว้แล้วดังนั้นขอไม่ทําเนื้อหาซ้ําในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนไปรับชมคลิปนั้นกันได้เลยครับผมอย่างที่สองนะครับก็คือคินเอมอนเนี่ยสามารถผายลมออกมาให้เป็นภาษาได้นะครับก็คือคุยกับคนอื่นโดยใช้เสียงตดรู้เรื่องนั่นแหละเก่งไหมล่ะอืมเก่งนะใช่คือคนธรรมดาเนี่ยตดแบบนั้นไม่ได้หรอกแต่มันช่วยในการต่อสู้ยังไงวะ พลังพิเศษจากผลพิศารนี่ก็เป็นการเสกเสื้อผ้าด้วยเฮ้ย <Hey, S 1> ตกลงผมทําคลิปนี้มาช่วยคินเอมอนหรือว่าขยี้คินเอมอนอีกทีเหรอเนี่ยไปอย่างที่3มครับฝีมือดาบซึ่งอันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าในพังฮาซาร์หรือพังเฮเซอร์เนี่ยคินเอมอนเก่งมากๆนะครับขนาดที่ว่ามีแค่ร่างกายท่อนบนนะหัวก็ยังไม่มีนะตอนนั้นคือยังสามารถต่อสู้รับมือกับบลูคนะครับที่ผ่านการฝึก2ปีมาแล้วได้ด้วยคือสู้กันดุเดือดมากด้วยนะครับไม่ใช่เล่นๆเลยและ บลูคเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งในกลุ่มหมวกฟางที่เก่งมากๆยิ่งในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพี่แกก็ไม่ได้วอรี่เรื่องการสู้กับลูกน้องสีจ่จักรพรรดิเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่โดนความมหาของตัวเองกลบมาโดยตลอดมันก็เลยดูไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของฝีมือในกรณีของคินเอมอนนะครับเขาเป็นซามูไราจากวานุคุนิแล้วก็มีฝีมือดาบที่จัดว่าสูงมากๆบนโลกถ้าเทียบกับพวกนักดาบทั่วโลกนะ ลองย้อนไปดูในเล่มที่68นะครับตอนที่พวกกลุ่มพระเอกเราวิ่งหนีก๊าซพิษแล้วก็มีชัตเตอร์เหล็กกล้าขนาดใหญ่มันเลื่อนมาขวางอยู่เนี่ยตอนนั้นโซโลเนี่ยก็ถามว่านายตัดเหล็กได้ไหมคินเอมอนคินเอมอนเนี่ยก็ตอบว่าโอ้ยถ้าแค่นั้นแล้วก็สบายมากแล้วก็ฟันชับไปพร้อมกับโซโลได้แบบสบายๆซึ่งนักดาบที่ตัดเหล็กกล้าแถมยังหนาด้วยได้เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ ขนาดโซโลเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยยังต้องฝึกต้องต่อสู้มาเยอะพอสมควรถึงจะเริ่มตัดเหล็กได้ขนาดโซโลเก่งขนาดนั้นแล้วนะซึ่งตอนที่ร่างกายคินเนมอนเพิ่งกลับมาเป็นแบบเดิมในพังฮาซาร์ตเนี่ยนะครับก็มีการโชว์ออฟอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตอนที่ต้องฝ่าพวกสลามยักษ์ที่พร้อมระเบิดตูมตามวินาสันตโลได้ในพริบตานั่นคินเนมอนเนี่ยพี่แกก็โชว์ลีลาการฟันพวกสลามไปซะแล้วพวกนัน้นระเบิดตูมนะครับแล้วก็ฟันพวกแรงระเบิดเพลิงออกไปหมดสิ้น ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยนะครับโดยพี่แกบอกว่าวิชาเพลิงจิ้งจอกของเขาเนี่ยก็เป็นวิชาฟันด้วยไฟและเขาก็มีเคล็ดวิชาสําหรับฟันไฟอยู่นะครับและก็พูดแบบขิงเลยว,ว่าไม่มีไฟใดที่เขาตัดไม่ได้เรียกว่าโซโลเห็นแล้วก็ยังรู้สึกสนใจในฝีมือดาบของซามูไรคนนี้เลยครับซึ่งก็ตามนี้นะครับมีการปูเอาไว้เมื่อปี2012แล้วก็เอามาใช้ฟันไฟใส่ไคโดในปี2020อีกที ซึ่งแน่นอนว่าเวลามันผ่านมานานนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยคินเอมอนมันก็เน้นหาไปซะส่วนใหญ่ยิ่งอีตอนวางแผนตอนก่อนจะมาโอนิงอาชิมานี่ยิ่งหานะครับก็เลยอาจจะทําให้ความเก่งของคินเอมอนเนี่ยจางหายไปจากความทรงจําของแฟนๆก็เป็นได้ทีนี้อาจจะมีบางคนคาใจซึ่งผมขอพูดเผื่อไว้ก่อนนะครับในตอนที่ไคโดเนี่ยแปลงร่างเป็นมังกรแล้วพ่นท่าลมหายใจเอเวจีถล่มปราสาทโอเดงเนี่ย ตอนนั้นทําไมคินเอมอนถึงไม่โดดมาฟันใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนั้นคินเอมอนเนี่ยมากำลังวิ่งอยู่กับพี่คุูนะครับมันกระทนานอาหารเกินและไกลขนาดนั้นเนี่ยมันนั่งชินคันเซนไปไม่ทันแน่โอเคทีนี้นะครับเราเคยเห็นว่าผลปีศาจของคินเอมอนเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากโยคทานุกิแล้วนะครับแน่นอนว่าเพลงดาเพลิงจิ้งจอกและก็ฉายาคิซเนบิหรือจิ้งจอกเพลิงคินเอมอนเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคิซเนบินะครับจิ้งจอกเพลิงหรือเปลวเพลิงลึกลับจากโคมกระดาษ ซึ่งเป็นฝีมือของปิศาจญี่ปุ่นอย่างคิซิเนะนะครับค่ารับใช้ของเทพเจ้าอินาริเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภโดยว่ากันว่าจิ้งจอกที่มีอายุมากกว่าร้อยปีนะครับจะมีความสามารถในการแปลงร่างได้นอกจากแปลงกายแล้วเนี่ยก็ยังสามารถสร้างดวงไฟจากปากหรือจากหางได้นะครับโดยพวกตำนานจิ้งจอกเพลิงเนี่ยนะครับในนิทานพื้นบ้านหรืองานเขียนต่างๆในสมัยเอโดะเนี่ยก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่กล่าวถึงสุนัขจิ้งจอกที่พวกมันเนี่ยฟาดหางเพื่อจุดไฟอะไรอย่างนี้ ซึ่งเพลิงจิ้งจอกนี่ก็กลายมาเป็นเทศกาลญี่ปุ่นนะครับที่ชื่อโอจิคิซุเนโนเกียวเลสึหรือขบวนพาเหรดจิ้งจอกโอจิด้วยความเชื่อที่ว่าในสมัยโบราณน,นะครับคืนก่อนวันขึ้นปีใหม่บรรดาจิ้งจอกซึ่งถือเป็นค่ารับใช้ของเทพเจ้าอินาริจากทั่วทุกสารทิศย่านคันโตเนี่ยก็จะมารวมตัวกันใต้ต้นอินโนกิขนาดยักษ์นะครับแล้วก็แต่งตัวเป็นมนุษย์พร้อมถือโคมไฟกระดาษเพลิงจิงจงจ้งจอกอันสว่างสวนะครับที่ถือเป็นตัวแทนของความหวังและชีวิตใหม่ พากันเข้าไปขอพรในศาลเจ้าดังนั้นนะครับในเทศกาลของคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะพากันแต่งตัวเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับไม่ว่าจะสวมหน้ากากหรือเพน้นหน้าก็ตามนะครับแล้วก็จะทําการถือโคมไฟเอาไว้ในมือพากันเดินแห่ไปโดยขบวนแห่เนี่ยก็จะไปสิ้นสุดที่ศาลเจ้าโอจิอินารินะครับเพื่อไปขอพอรกันทีนี้พอมาเป็นตัวละครในวันพีซนะครับก็มีการเอาพลังแปลงกายโดยใช้ใบไม้วางบนหัวกับวิชาเพลิงจิ้งจอก เอาไปรวมเข้ากับนักแสดงญี่ปุ่นที่อาจารย์โอดะชื่นชอบอย่างคุณนากามุระคินโนสุเกะนะครับก็กลายมาเป็นตัวละครคินเอมอนนั่นเองดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทําไมมันเด่นจังและผมก็จะขอสรุปใจความทั้งหมดทั้งมวลและเรื่องราวในการ์ตูนวันพีซทั้งหมดมาด้วยเลยนะครับว่าคินเอมอนนั้นเก่งครับแค่นั้นแหละครับผมก็ต้องขอจบเรื่องราวสั้นๆของความเก่งของจิ้งจอกเพลิงคินเอมอนเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงความเก่งมากขึ้นอะไรก็ตามแต่แต่ก็น่าจะได้รู้จักกับเขามากขึ้นไม่น้อยก็น้อยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ยังคงอยู่จนถึงจุดจุดนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ก็ฝันดีนะครับ